ตอนนี้ถ้าจริงๆเม็ดหนึ่งไม่น่าจะอยู่ประมาณสักหกเจ็ดบาทนะครับ ใช่ครับ อันนี้คือคนกลางนะครับ ไม่ได้หัว ถ้าหัวถูกกว่าพวกผมอีก
คิดว่าทำไมมันราคาถูกขนาดนี้ได้ฮะ
อืมน่าจะปริมาณเยอะขึ้นมั้งพี่ ไม่ก็คนเสพน้อยลง คุณภาพยามันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ แต่ก่อนดูดยา ตัวหนึ่งเนี้ยมันก็ดีดเลย แต่นี้ยามันไม่ค่อยดีครับ ดูดไปก็เสียอารมณ์ ก็ไม่เสพดีกว่าครับ
แต่ว่าเลือกไปเสพกัญชากับกระท่อม มันจะมันจะดีกว่ายังไงฮะ
ไม่โดนตำรวจจับนะครับ
จากคนที่เคยเสพยาและขายยาเสพติดนะครับ วันนี้พวกเขาขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะเพิ่งได้รู้คุณค่าของชีวิต
ชีวิตในวันนี้ของเราที่หันหลังให้กับยาเสพติด ทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ครับ
ชีวิตมันดีขึ้นยังไง
ก็มีครอบครัวครับ มีครอบครัว แล้วก็ไม่ต้องไปคอยระแวงตำรวจแล้ว
ตั้งแต่มีลูกไม่ไม่คิดเลยกลัวไปหมดแล้ว
กลัวอะไร
กลัวโดนจับไม่ได้อยู่กับลูก
ลูกเป็นความหวังกับเรายังไงฮะ
อยากดูแลเขา อยากอยู่กับเขา
นั่นคือจุดเปลี่ยนของชีวิตทั้งสองคนครับคุณผู้ชม ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูข้อมูลชุดนี้ครับ ข้อมูลจากสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติดูครับคุณผู้ชม เราจำลอง Immersive Graphic ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดๆ เมื่อปี หกสี่ ครับ ปรากฏว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการจับยาเสพติดครับ โดยตัวเลขมากถึง หนึ่งพัน ล้านเม็ดคิดเป็นน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตัน หนักมากนะครับคุณผู้ชมตัวเลขนั้น ปรากฏว่าถ้าหากว่าดูโฟกัสย่อยลงมาครับว่าประเทศไหนล่ะที่ถูกจับยาเสพติดมากที่สุดในปี หกสี่ สาม ประเทศคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับ นี่นะฮะใน สาม ประเทศเนี่ยพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำเลยครับคุณผู้ชม อันดับที่ สาม นั่นก็คือพื้นที่นี้ครับคุณผู้ชมสปปลาวครับสปปลาวเนี่ยมีการจับยาเสพติดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านเม็ดนั่นคืออันดับที่สามนะครับถัดไปครับอันดับที่สองครับใกล้ๆกับไทยเหมือนกันเมียนมาครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านเม็ดครับส่วนอันดับที่หนึ่งคุณผู้ชมครับตรงกลางฮะ ประเทศไทยครับคุณผู้ชม ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านเม็ดมากที่สุดครับนี่คือสามอันดับแรกที่มีการจับยาเสพติดได้มากที่สุดในเอเชียตะวันออกและอาเซียนนะครับถามว่าทำไมไทยถึงมีเยอะขนาดนี้ดูทำเลที่ตั้งคุณผู้ชมครับอ้าวตามผมมาครับคุณผู้ชมดูครับแผนที่ประเทศไทยแล้วเราอยู่ใกล้กับอะไรอยู่ใกล้กับแหล่งต้นตอที่มีการผลิตครับพื้นที่ตอนบนของเราครับยาเสพติดทะลักล้นเข้ามาช่องทางชายแดนธรรมชาติผ่านมาทางเหนือมาพักของที่ภาคกลางก่อนส่งลงใต้ไปที่มาเลบ้างแล้วกระจายไปอีกหลายต่อหลายจุดเช่นไปที่อินโดนีเซียบ้างล่ะไปที่ฟิลิปปินส์ไปที่ญี่ปุ่นไปที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เนี่ยครับคุณผู้ชมเหล่านี้ครับ